สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ na- tom อีกหนึ่งคลิปสำหรับคลิปนี้ na- tom มาส่งรถคันสีแดงด้านหลังนี้ครับ ที่จังหวัดสมุทรปราการให้กับน้องเอ็มน้องเอ็มที่นี่เรียกที่ไหนนะ
อำเภอบางบ่อครับ
อำเภอบางบ่อตำบล
บางบ่อ
ตำบลบางบ่อนะครับ
รถสามล้อ เครื่องรีฟาน 125 ซีซี เพลาท้ายมีสโลว์ มีหลังคา ปัดน้ำฝน กระจกหน้า โช้คใหญ่ แกน 43 มิล กว้าง 1 เมตร ยาว 1.4 เมตร ราคา 63,000 บาท โทร 0816581922 ไลน์ @czd4854L
ใส่กระจกให้กัน
การใช้งานให้ฟังนะครับ อันนี้ก็เหมือนรถมอเตอร์ไซค์ปกติทั่วไปครับพี่ ปิดสวิตช์กุญแจจะมีไฟเขียวขึ้น ไฟเขียวคือเป็นเกียร์ว่าง ต้องให้มันเป็นเกียร์ว่างครับพี่ มันถึงจะสตาร์ทติด แต่ถ้าเป็นเกียร์หนึ่งปุ๊บมันจะสตาร์ทไม่ติด เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่จะสตาร์ทไม่ติด อย่างสมมติปุ๊บอย่างนี้เป็นเกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่งจะสตาร์ทไม่ติดครับผม มันต้องเป็นเกียร์ว่างครับพี่ เกียร์ว่างคือไฟเขียวขึ้น อันนี้ก็ใช้ปกติครับพี่ เหมือนมอไซค์ทั่วไป ปกติพี่มีอยู่คันหนึ่งเลยใช่ปะ
ใช่
ขับคล้ายๆกันเลยพี่ อันนี้
สตาร์ทมือ
สตาร์ทมือข้างหน้า อย่างขี่กลางวันก็ปิดไว้ ตัวนี้จะเป็นไฟสูงไฟต่ำ
ครับผม
นี่ไฟเลี้ยวครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา จะมีเสียง อันนี้แต่ ส่วนเวลาฝนตกที่ปัดน้ำฝนจะอยู่อย่างนี้ครับ เปิดได้เลย ส่วนเวลาเครื่องเย็นสตาร์ทไม่ติดพี่ก็โช้คหน่อยก็ได้ โช้คมาทางนี้แล้วก็สตาร์ท
ครับผม แล้วก็ลง
ครับ ส่วนนี้จะเป็นไฟ ทักทายครับพี่
ไปสูง
แบบเวลาเจอเพื่อน
อ่า
ทักทายหน่อยก็ กดตรงนี้ได้ ครับส่วนระบบเบรก
อ้าว
จะมี3ที่ครับพี่
ครับผม
อันนี้เบรกหน้า เบรกหน้าคือล้อหน้าตรงนี้ครับ
ครับ
ส่วนนี้เบรก หลัง ส่วนตัวนี้จะเป็นเบรกมือกันรถไหลครับพี่
ครับผม
กรณีจอดทุกครั้งต้องอย่าลืมดึงขึ้น เวลาจะขับออกทุกครั้งก็เอาลง เหมือนรถยนต์เลยพี่เพราะว่ารถไม่มีขาตั้งเวลาจอดเงี้ยพี่
ครับผม
ถ้าพี่
ได้
ลืมดึงนะไหล ครับ
ฮัลโหล
ใช่ครับไอ ตัวนี้จะเป็น ตัว slow
ครับผม
เพลาอย่างพี่ บรรทุกของหนักมาเงี้ย ถ้าพี่ขึ้นเนินตรงนี้ไม่ไหวพี่ก็ ใส่ไปเลย slow
ครับผมสโลนี่มันใส่หนึ่งสองสามสี่ก็ได้ใช่ป่ะ
แต่ ได้ครับ แต่แนะนำให้เกียร์1เกียร์2
ครับผม
เกียร์3มันก็จะไม่ไหวแล้วเพราะว่ามันอืด แต่เราขี่ปกติเราก็คลายธรรมดาพี่แบบขี่ทั่วไปบนท้องถนนอะไรอย่างนี้
ครับผม
อันนี้เวลาพี่จะเบรกลงพี่ก็เหยียบอันนี้หน่อย
ครับผม
ปึ๊บนี่ เหยียบแล้วมันจะอันนี้ง่ายก็กรณีรถแบตหมดนะพี่ ตัวนี้จะเป็นตัวสตาร์ทเท้า กรณีสตาร์ทตรงนี้ไม่ติดนะ
ครับผม
แบบแบตหมดแล้วผมจะสตาร์ทให้ดู อย่างนี้ครับ สตาร์ทตรงนี้ได้
ครับ
ถ้าแบตหมด ครับผม แล้วระบบเกียร์จะอยู่ฝั่งนู้น อันนี้จะมี4เกียร์นะพี่ จะเป็นเกียร์วน เกียร์1ก็เดินหน้า แล้วมันจะมีเลขบอก ครับ อันนี้เกียร์1เกียร์2ก็เดินหน้า เกียร์3ก็เดินหน้า เกียร์4ก็เดินหน้า พอแล้วพี่กดเดินหน้าอีกครั้งนึงจะเป็นเกียร์ว่างเลย เพราะว่ามันจะเป็นเกียร์วน
ครับผม
แต่ถ้าจะดึงเกียร์กลับก็เกียร์3มันก็จะมีเลขบอก
ครับ
เกียร์2เกียร์1เกียร์ว่าง ครับ ส่วนตัวนี้ตัวบังคับเดินหน้าถอยหลัง ถ้าถอยหลัง ดึงขึ้น จะมีเสียง ส่วนกระบะนี่เปิดได้3ด้านนะพี่ เผื่อพี่บรรทุกหมูกระทะ เปิดได้เลยก็ได้ ปิดก็ กระบะนี่สามารถยกดัมได้นะครับ มันจะมีตัวล็อกอยู่2ฝั่ง จะอยู่ข้างล่าง
ครับผม
ตรงนี้ เวลาพี่จะยกดัมพี่ก็กดอันนี้ก่อน มันมี2ฝั่ง
ครับ
ครับตัวนี้จะเป็นเครื่องไลฟาน125ถอย ครับ 1,000 โลถ่ายน้ำมันเครื่อง1ที
ครับผม
ส่วนตัวนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็นเกียร์ฝาก ตัวนี้จะเป็นตัว slow เพลาตัวนี้เป็นเพลาท้าย
ครับ
ตัวนี้น้ำมันเครื่องพี่ก็ 1,000 โลพี่ก็ถ่าย1ครั้ง ส่วนอันนี้ทุก 3,000 โลพี่ก็ถ่าย1ครั้ง
ครับผม
พี่จำง่ายๆเลยพี่ถ่ายอันนี้3ครั้งพี่ก็มาไล่ถ่ายอันนี้อย่างละ1ครั้ง
แล้วอันนี้ใช้เบอร์อะไรเอ่ยน้ำมัน
ไอ อันนี้สี่จังหวะ
ทั่วไป
ทั่วไป 0.8
แล้วพวกเฟืองท้าย สโลแล้วก็
ไอ ใช้เบอร์ 90 ก็ได้ครับมาตรฐานส่วนตัว slow พี่ถ้าพี่ใส่ slow มันจะเป็นแบบนี้เลย มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะทำให้เครื่องให้เพลาท้ายเนี่ยมีแรง ส่งรถมากขึ้น
ครับผม
ครับผมแต่ถ้าขี่ปกติก็จะอยู่นี้ ครับ กรณีที่พี่ เอาอันนี้ขึ้นแล้วถ้าพี่จะเอาลงพี่ต้องอย่าลืมล็อกนะครับ
ครับผม
ล็อกก็เหมือนเดิมครับสองฝั่ง ไอ้น้ำมันเติมตรงนี้ครับกุญแจตัวนี้
นี่มีกุญแจให้
คนละดอกกัน
ครับผม ครับผม
พี่ก็เติม95ก็ได้91ก็ได้ ครับแต่นี่ผมเติม
ต้องขอขอบคุณน้องเอ็มนะคะ ที่สั่งรถจากร้าน na- tom
ครับผม
แล้ววันนี้นะคะ na- tom ก็จะมีเสื้อแล้วก็ร่ม
ครับ
มาให้ด้วยนะคะ
ครับผม
แล้วก็อันนี้เป็น เอกสารประกอบนะคะให้ถ่ายเอกสารเก็บไว้นะคะแล้วให้ถ่ายเอกสารไว้ที่รถ
ครับผม
แล้วก็ตัวจริงเก็บไว้ที่บ้านนะคะ
ครับ ครับผม
นี่นะคะ นี่ค่ะ รับนะคะ
เท่าไหร่ ทั้งหมดเท่าไหร่
รับจริงค่ะ
ทั้งหมดเท่าไหร่
ทั้งหมด
66,000ไป
เท่าไหร่นะคะ
66,000ค่าส่งค่ารถสาม63,000ค่าส่ง 3,000 โอเค
66,000 ค่ะ โอเคขอบคุณนะคะ
ครับผมนับก่อนไหม
ได้ค่ะ เดี๋ยวนับค่ะ
เดี๋ยวขาดนะ